อ่าโอเคมาแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้โอมจะมารีวิวกางเกงในเด็กครับ
วันนี้นะครับผมจะเก็บเลยนะครับเพราะวันนี้ผมรีบ
อืม
เพราะว่าวันนี้ผมยังไม่อาบน้ำนะครับผมต้องรีวิวเสร็จแล้วผมก็ต้องไปอาบน้ำอีกนะครับ
อ่ะ
เหนียว
แกะได้ไหม
ไม่ได้เหนียว
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวฟันหัก
ใช้นี่เลยเหรอ ขม
นี่มันมีนี่เนี่ย นี่นี่นี่โอมอย่าอ่ะนี่นี่ จับแน่นๆอ่ะดึง ได้ยัง
ได้แล้ว มันจริงในเด็กมันเป็นไง โอ้น่าสนใจ ใช่หรือ
ใช่มีไซส์อะไรบ้าง จะมีของออมสินอันนึงแล้วก็มีของโอมอันนึง
ใช่ อันนี้เหรอ
แกะดูสิอันไหนไซส์อันนี้นะมั้งไซส์เล็กอันนี้น่าจะของออมสิน
อืม
อืม เอาออกมากระพือสิ
อยู่ด้านไหนกันแน่วะเนี่ย โอเคด้านนี้
จะลองใส่ไหม ถ้าจะลองใส่ก็ไปแก้ตรงนู้น แล้วก็ลองใส่ตรงนู้น ลองใส่ดูสิจะใส่ได้ไหมไป
ว่าเอาอันนี้ดีกว่าสีสีขาวอ่ะ
อันเร็ว ไปยืนนู้น
หืม
ถ้าใครสนใจเดี๋ยวแม่นาจะทิ้งเพจไว้ให้ใต้ลิงก์นะคะ
ทิ้งขยะลงไปในถัง นั่นไหม
เดี๋ยวให้น้องโอมลองใส่ก่อน
แป๊บนึง จะบอบบี้บาย แอนคลาสสิก ไม่รู้เลยใส่หน้าไหน โอเค
ใส่สิใส่ดีๆดียังเนี่ย อ่ะนี่โอเคโอ๊ยพอดีเป๊ะเลยอ่ะจับเสื้อไว้ อ่ะยืนตรงนี้ อ่า นี่นะครับโอ้ยใส่ได้พอดีค่ะทรงสวยค่ะหันหลังหน่อย สุดยอดเลยพอดีเปี้ย <laughs> แค่นี้นะคะไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย